สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับ Product ของ Interlink นะ ก็ยังไม่จบกันในเรื่องของสวิตช์นะครับ แต่ว่าวันนี้เราใช้อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นPG 4010 นะครับ ตัวนี้จะเป็น L2 Manage Switch นะ แล้วก็ Manage ผ่านเว็บได้ด้วยนะครับ มีอะไรดีก็เป็น 8 พอร์ต Gigabit นะครับ ตามในรูปเนาะ 8 พอร์ต Gigabit Ethernet แล้วก็มี 2 พอร์ต SFP นะ ไม่พัดก็คือจะวิ่งได้แค่ 1.25 Gigabit per sec นะครับ 2 พอร์ตนะ แล้วก็มีพอร์ตคอนโซลพร้อมกับสายคอนโซลให้ด้วย เอาไปทำอะไรก็เผื่อลูกค้าหรือคนที่ใช้งานเนี่ยชำนาญเรื่องของ Command Line มากกว่า Web Interface นะครับ ก็สามารถทำให้มัน manage ได้อย่างฉกาจฉกรรจ์มากกว่าเดิมนะ อาจจะมีเสียงเอฟเฟกต์บ้างนะ เพราะว่ามันเป็นห้องเปิดนะครับ ไม่ได้เข้าไปทำในห้องที่ปิดเสียงมิดชิดเนาะ ก็ฝากกันอีกคลิปหนึ่งกับร้านสตางค์นะครับ ก็ฝากกด Subscribe กันเยอะๆเนาะ จะได้มีแรงใจมีทำคลิปเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเราไปดู Topology กันก่อนนะ ตัวนี้เป็น L2 Manage นะ แหม รูปตัวเองก็บังเนาะ เดี๋ยวนะ ขยับรูปก่อน ย่อรูปไป ขยายออกมา แวบมาดู Topology กันนะครับ ในนี้เราจะใช้ mikrotik นะ เอามาเป็นตัวสร้าง VLAN นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น Manage Switch เราสามารถที่จะใช้สาย LAN เส้นเดียวนะ ส่ง traffic หรือส่ง network เนี่ย หลายๆ หลายๆวงเข้าไปเพื่อให้งานเราเนี่ยมัน smooth มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวซูมออกมานิดนึงนะ โอเค ซูมออกมา เดี๋ยวเราขยับหน้าจอกันนิดนึงเนาะ ซึ่งตรงนี้นะ เราก็จะสังเกตเห็นว่า mikrotik เนี่ยต่ออินเทอร์เน็ตอยู่นะครับ แล้วก็มีพอร์ต 1 เข้ากับ mikrotik มาเนาะ พอร์ต 2 ก็จะต่อเข้ากับตัว PG 4010 ที่เป็น L2 Manage นะครับ เราจะกำหนดว่าให้ IP Manage เป็น 192 จุด เอ้ย 182.168.1.1/28 นะครับ อันนี้อย่าไปหลงนะ เพราะว่าทับ 28 นะ อย่าลืมว่า IP มันวิ่งได้แค่ 14 IP ซึ่งตัวเนี้ยเราจะสร้างเป็น IP Manage ซึ่งอุปกรณ์เราเนี่ย เราเป็นคนดูแลระบบเนาะ ในองค์กรถ้าเป็น SME ก็คงจะไม่เกิน 14 IP 14 เครื่อง ก็ น่าจะเหลือๆกันอยู่นะครับ โอเคนะโดยที่เรากำหนดให้ VLAN ทั้ง 4 VLAN เป็น ตามรูป 192.168.1.100/24 นะ .200/24 .101/24 โดย ตัวนี้เราจะ แจกแล้วนะ ในตัวสวิตช์เองเนี่ย เราก็จะเอาไปต่อพ่วงกับ คอมพิวเตอร์ปรินเตอร์นะ แล้วก็ แยกเป็นแผนก แยกเป็น กลุ่มของผู้ใช้งานต่างๆกันออกไปนะครับ และอีกปลายทางจากสวิตช์เนี่ย เราก็ทำเป็น trunk port ออกไปอีก 1 เส้น เอาไปทำอะไร เอาไปแจกอีกตัวหนึ่ง เรามองว่าเป็น controller ของ Interlink ละกันพอดี อันนี้ผมเอามาให้รีวิวดูเฉพาะ Wi-Fi ก่อนนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ต่อพวก controller ไป ซึ่ง มันก็ส่งมาชุดเดิมนะ trunk port เราสามารถกำหนดได้ทั้ง in และ out นะว่าส่งมาเป็น VLAN มาเส้นเดียวนะ และ แตกออกเป็น trunk port อีก 1 หรือ 2 พอร์ตออกไปเพื่อจะไปต่อเข้ากับสวิตช์ตัวอื่น หรือ ไปต่อเข้ากับอุปกรณ์ที่เป็นWi-Fi router ก็ได้นะครับ ซึ่งมันก็จะรับแล้วก็ แบ่ง VLAN ออกเป็น AP1 ให้กับ Printer AP2 ให้กับผู้บริหาร AP3 ให้กับ guest แขกที่เข้ามาเนาะ AP4 ก็จะมาใช้กับ User ที่ใช้ใน Network ของ สำนักงานเรา ออฟฟิศเรานะครับ ถามว่า config ยากไหม เดี๋ยวเราจะมาดูเฉพาะ สวิตช์ก่อนเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะเฉพาะสวิตช์ก่อนเพราะว่า ตัว mikrotik เองเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีคลิปที่ผมจะทำเพิ่มออกมาให้ เพราะว่า ค่อนข้างจะ manage ยุ่งยากสำหรับ มือใหม่เนาะเพราะว่า mikrotik เองเนี่ย ก็ควรจะมีการอบรมที่ถูกต้องแล้วก็ได้รับ cert ที่ ถูกต้องด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดู รูปภาพกันก่อน ว่า อุปกรณ์ต่อยังไงบ้างนะครับ ก็จะมี mikrotik ตัวนี้นะ ตัวที่เป็น5 พอร์ตเล็กๆนะครับ ตัวนี้ไม่มี Wi-Fi ตัวนี้จะเป็นRB 750 GR3 นะครับ โดยที่เส้นแรกพอร์ต1เนี่ย เราต่ออินเทอร์เน็ตเข้ามานะใส่เห็นไหมเส้นที่2เรามีเส้นเดียว เราจะต่อเข้ากับสวิตช์ของทาง Interlink ที่เป็นตัว 4010 นะครับนะเอามาหงายกันดูหงายกันดู นะเห็นไหม จากตัว mikrotik เราก็จะ ต่อเข้ากับพอร์ต 1 ของตัวลิงก์นะครับ กล้องตัวนี้อาจจะเบลอนิดนึงนะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะมีอายุแล้ว นะ เสร็จแล้วตัวเส้นสีฟ้านะครับ เส้นสีฟ้าเราก็จะต่อออกมาที่ ตัว เราเตอร์ที่เป็น Wi-Fi ตัวหนึ่งนะ ก็ใช้แค่สายเส้นเดียว นะครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะใช้ ตัว Wi-Fi เนี่ยได้ถึง 4 สถานะนะครับ ก็คือเป็นตัว Wi-Fi ที่เป็น Printer Wi-Fi ที่เป็น Boss ที่เป็น Guest ที่เป็น User ได้นะ โดยการใช้สายแลนแค่เส้นเดียวนะ โอเค ส่วนอีกเส้นหนึ่งสำหรับสวิตช์เนี่ย ผมต่อเข้ากับเครื่องคอมผมเพื่อที่จะเอาไว้ดูการตั้งค่าต่างๆ ดูสวิตช์ว่า มันสามารถที่จะทำงานอย่างที่เราต้องการได้ไหมนะครับ โอเค ต่อไป เราก็มาดูที่ หน้าเว็บ config นะครับ Default IP ของ ตัวนี้นะ เพราะอย่าง เมื่อวานนี้ก็จะมีลูกค้าที่ดูคลิปผมเนาะเขาก็โทรมาสอบถามว่า ตัว default IP เนี่ย พอดีผมลืมลงไปเนาะ default IP ของ ตัว Interlink ไม่ว่าจะเป็น PSG 5008 หรือจะเป็น PG 4010 เนี่ย default IP จะเป็น 192.168.1.200 นะครับ ก็ ใครที่มีความรู้เรื่อง IP เบื้องต้นแล้วก็ ใช้พลังในการเปลี่ยน IP ให้เข้ากับวง network ที่เราต้องการนะ เพื่อที่จะเอาไว้ทำการ manage ให้มันใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพเนาะ เราจะได้ไม่ต้องสลับสายไปสลับสายมาเวลาจะ config นะครับ การล็อกอินเข้าไปก็เข้าเสร็จก็ใส่ user admin password admin นะครับ อันดับแรกเลยเราก็ มาดูก่อนว่า มันมีการตั้งค่าอะไรบ้าง ตัวนี้เนี่ยก็จะมีที่เขาเรียกว่าเป็นquick config นะครับแกะออกมานะ หน้าแรกเลยจะเป็นเรื่องของ System Home System Home เป็นยังไงบ้าง มันก็จะ overview ต่างๆนะครับว่า ในตัวสเปคตัวสินค้าตัวนี้มันประกอบด้วยอะไรบ้าง Model Name นะ วันที่เวลาที่ผมไม่ได้ตั้งนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ไปอ้างอิงกับตัว Time Zone ของประเทศไทยเนาะ CPU bandwidth กินไปเท่าไหร่ Memory กินเท่าไหร่ แล้วก็ตัว Flash ก็คือตัว Hard Disk นะตัว ที่เก็บข้อมูลระบบละกันเนาะ Hardware เป็นเวอร์ชัน B1 ซอฟต์แวร์ เวอร์ชัน 1.005 ซึ่งตัวเนี้ยผมอัปเดตมาแล้ว เพราะว่าซอฟต์แวร์ตัวเก่านะครับ มันจะเป็นเวอร์ชัน อีกตัวหนึ่งผมจำไม่ได้ละ แต่บังเอิญว่าไอ้รูปตรงเนี้ยมันต้องอ้างอิงกับตัว Flash Player ซึ่งปัจจุบันนี้ Flash Player กับตัว Google Chrome เนี่ยมันไม่ support ละ ผมก็เลยอัปเดตเฟิร์มแวร์มาให้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ว่าจะไปดาวน์โหลดอัปเดตเฟิร์มแวร์มาจากไหน เพราะว่าเดี๋ยวพอเราซื้อติดตั้งแล้วเนี่ยรูปภาพมันไม่ขึ้น เราก็จะไม่เห็นว่าไอ้ตัวสายที่ต่อเนี่ย traffic เป็นเท่าไหร่นะ uplink up down ยังไงนะ มันก็จะบอกสถานะเป็น 10/100 เป็นกิกะบิต แล้วก็แบบไม่เชื่อมต่อนะครับนะคร่าวๆนะในหน้านี้มีอะไรอีก scroll ลงมานะ Port Information ก็จะบอกเรื่องของ Input Flow Output Flow นะสถานะ Connection เป็นยังไงนะครับ การเชื่อมต่อ มีเชื่อมต่อ VLAN ไหม ตัวนี้เขาจะเป็น VLAN 1 เพราะว่าเราทำเป็นถังพอร์ตนะ ข้างล่างพอร์ต3พอร์ต4พอร์ต5พอร์ต6พอร์ต7เนี่ย ผมก็ทำเป็น Access Port ที่เป็น VLAN ที่แยกออกไป ซึ่งมันสามารถที่จะไปต่อเข้ากับตัว Topology แรกนะ Topology แรกที่เราได้กำหนดไว้ว่า VLAN 10 ต่อกับอะไร VLAN 20 ต่อกับอะไร ซึ่งตรงเนี้ยเราเป็นช่างเราเป็น Network Admin เนี่ย เราต้องโน้ตต้องทำ Topology เอาไว้เผื่อเอาไว้แก้ไขนะครับ อ่ะโอเค ยืดเยื้อไปกี่นาทีละอ๋อเพิ่งจะ10 นาทีเนาะก็เรามาดูการตั้งค่าก็จะคล้ายๆคล้ายๆกับตัวPSG 5008 นะครับ ว่าการตั้งค่าเรื่อง VLAN เนี่ยก็ค่อนข้างจะสะดวกเนาะเราก็มาที่ Quick Config เลย Quick Config นะ อย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ ก็คือในเรื่องของ Basic System เนี่ย เราก็มากำหนด IP นะฮะ ให้เป็น IP วงเดียวกับวง Manage นะเพื่อที่จะให้เราเนี่ยง่ายต่อการ access เข้าไป เขาจะได้ไม่ต้องไปถอดสายแลนไปเสียบที่สวิตช์แล้วก็ต้องมาตั้งค่า IP นั่นนี่ให้มันวุ่นวายนะเรารู้อยู่แล้วว่า IP ที่เราแจกมาทับ28 IP สุดท้ายมัน IP อะไร หรือจะไม่สุดท้ายก็ได้นะนี่ผมเอาเป็น IP สุดท้ายเพราะว่า subnet ทับ28มันก็คือ 255 255 240 นะครับเราก็ใส่เป็น IP สุดท้าย ส่วนตัวไอตัว mikrotik อีก 2 ตัวที่เราแจกมาเนี่ย เราก็จำ IP manage ให้มันเรียงไปเป็น 182.1 182.3 อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เราจะ manage ตามใจชอบเลย เพราะว่าเพื่อให้เราสะดวกในการรีโมทเข้ามา config เนาะลดการเดินทาง ลดการค่าใช้จ่ายเรื่องค่า service ไปได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ต่อไปเราก็ข้ามมาจาก VLAN Setting ก่อนนะ เรามาที่ Port Mode นะตัวนี้สำคัญเพราะว่าเราต้องมาทำการตั้งค่าก่อนว่า อย่างเช่น เรามีอุปกรณ์ที่เป็น VLAN ที่เป็น Master แล้วก็มีสวิตช์ขั้นกลาง แล้วก็มีอุปกรณ์ที่เป็น VLAN slave เอามารับอีกทีหนึ่งนะครับ ฉะนั้นเท่ากับว่าเราก็ต้องมี input 1 พอร์ตก็คือพอร์ตที่ 1 นะ output ที่เป็นพอร์ตที่ 2 ที่เราจะต่อเข้ากับตัว VLAN slave ซึ่งมันจะรับมาเนี่ย ถ้าเราตั้งเป็น trunk port แสดงว่าต้นทางมันส่งมากี่ VLAN ปลายทางก็จะรับหมดเลยทุก VLAN โดยผมจะเอาตัวพอร์ตที่ 3 เป็น trunk อีกตัวหนึ่งเนี่ย เอาไว้ต่อกับคอมพิวเตอร์ผมเพื่อเอาไว้ดูการตั้งค่าทั้งอุปกรณ์ต้นทางและปลายทาง เพื่อให้ง่ายต่อการ management มันนะครับ เราก็เลือกเลย ติ๊ก ติ๊ก ติ๊กเป็นสีฟ้า เสร็จแล้วก็ไปเลือก port mode ให้เป็น trunk mode นะ กด apply เรียบร้อย config save ก็ยืนยันอีกทีด้วยการ save config เรียบร้อยนะครับ successfully เสร็จละ ถ้ากับว่าตัวนี้มันก็ยอมรับทั้ง 4 VLAN มา พร้อมที่จะปล่อยไปให้กับอุปกรณ์สวิตช์ตัวอื่นที่เป็น L2 ก็ได้ หรือที่เป็น L3 ก็ได้นะครับต่อไปกลับมาที่ VLAN setting นะครับ เรากำหนดมาแล้วนะว่าเราจะให้พอร์ต 4 5 6 7 เนี่ย แยก VLAN ออกมาตามที่เราต้องการ ทีนี้พอร์ตที่ว่างอยู่คือพอร์ต 8 9 10 เดี๋ยวผมจะลองเพิ่ม แล้วก็ทำเป็น VLAN เข้าไปให้มันนะครับ ก็ง่ายๆ แล้วก็ไปกดที่ New VLAN นะครับ เราจะกำหนดให้เป็น VLAN 10 อีกตัวหนึ่งนะ VLAN ID ก็คือ VLAN 10 มันคือ VLAN อะไร เราก็กำหนดเป็น VLAN printer ในกรณีที่เกิดเรามี printer หลายตัวนะครับ พอร์ตไหนว่างล่ะ เราก็ให้พอร์ต 8 เป็นพอร์ตที่ออก VLAN 10 กด apply อ๋อ VLAN 10 มันใช้แล้วตั้งแต่เมื่อกี้เนาะ ฉะนั้นมันจะไม่สามารถที่จะกำหนดได้ แต่จริงๆแล้วคือก็กดแค่นี้แหละ กด VLAN 10 กดตั้งชื่อให้มันตรงกับที่เราเข้าใจนะ แล้วก็เลือกพอร์ตที่ต้องการกด apply ก็ไปละ ทีนี้ถ้าเรามีการตั้งค่าอยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะไปกดสมุดโน้ตนะเพื่อจะแก้ไขได้เราก็มีแล้วล่ะ VLAN 10 เป็น IP นี้ผมอ้างเป็น IP ชุด IP วงร้อยนะ แล้วเราก็กำหนดทั้งพอร์ตทั้ง 3 พอร์ต แต่ว่าให้มันออกที่พอร์ตที่ 4 นี่มันจะเพิ่มอีกพอร์ตหนึ่งเป็นพอร์ตที่ 8 นะครับ กด apply นะ กด apply นะครับ มันก็จะขึ้นว่า system save เราก็กด save config อีกทีหนึ่ง ทีนี้ถ้าบอกว่าพอร์ต 8 เนี่ย เราก็สามารถที่จะเอาปรินเตอร์ตัวที่ 2 มาเสียบ มันก็จะได้ IP เป็น 192.168.100 นะเนี่ยตามรูปนะจุดร้อย จุดอะไรไม่รู้ ซึ่งระบบ ตัว mikrotik ก็จะแจก DHCP ออกมาให้นะครับ ก็ ทำให้เราทำการ management ได้ง่ายขึ้น อ่ะนี้เราจะเปลี่ยนเราไม่เอาพอร์ต 8 เราเอาพอร์ต 8 ออก แล้วก็กด ที่เอาใหม่เร็วไป กดที่ สมุดโน้ตหรือปากกากระดาษตรงนี้ edit เข้าไป เราพอร์ต 8 ออกนะ เราจะไม่เอา VLAN ตัวนี้ละ เราไม่เอา VLAN ตัว ร้อยละ กด apply นะ มันก็เซฟละ นะครับ สังเกตดูว่าพอร์ต 8 มันหายไปเนาะอย่าเพิ่งเซฟตัวนี้นะ เอาทีเดียวเลย เราก็จะมาให้มันอยู่ในวง 200 แทน แล้วก็เปลี่ยน ตรงนี้ edit เข้ามา แล้วก็มาติ๊กที่พอร์ต 8 เข้าไปแทน อ่ะ แถมพอร์ต 10 อีกตัวหนึ่งเผื่อ ปรินเตอร์หรืออุปกรณ์ปลายทางมันมีไฟเบอร์ หรือเราสามารถไปใช้SFP ของ Link นะครับ ที่มันเป็น copper ใส่ที่ ทั้งต้นทางและปลายทางให้แปลงเป็น ทองแดง หรือใส่ต้นทางตัวนี้ตัวเดียว แล้วอุปกรณ์ปลายทางเป็นแลนมันก็จะแปลงจาก fiber optic ที่เป็น SFP port ให้เป็น สายแลนได้เลยนะค่อนข้างสะดวกนะครับ กด apply นะเห็นไหม รูปก็จะเปลี่ยนไปว่ามีพอร์ต 5 พอร์ต 8 พอร์ต 10 ที่เป็น VLAN 20 โดยได้ IP มาเป็น 192.168.200 จุดอะไรไม่รู้ก็แล้วแต่ทาง DHCP server จะแจกออกมานะครับ แล้วก็กด save config อีกทีหนึ่งเนาะ เผอิญว่าผมไม่ได้เตรียมโน้ตบุ๊กมาต่อนะครับ แต่ก็ หลักการที่การเชื่อมต่อคร่าวๆก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดู IP ไปดูว่ามันได้มาจริงไหม เดี๋ยวเราดูอีกคลิปหนึ่งซึ่งเราจะไปทำกับ ตัว controller ของ Interlink นะครับ แล้วก็ใช้คู่กับตัวสวิตช์ที่เป็น PSG 5008 นะ อันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนเนาะก็ฝาก คลิปของ ร้านสตางค์นะครับ ไว้นิดนึง ถูกใจก็กด Subscribe ให้ผมนิดนึงนะครับ จะได้ มีแรงใจทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ วันนี้ก็เท่านี้ก่อนละกันนะครับ สวัสดีครับ